คุมกำเนิดนานเกินไปทำให้มีลูกยากจริงไหม หลายคนสอบถามมาหน่อยเข้ามานะคะว่าทานยาคุมเป็นเวลานานแล้วเป็นสาเหตุทำให้มีลูกยากหรือเปล่า เพราะว่าปล่อยมานานแล้วก็ยังไม่มีลูกสักทีนะ จริงๆต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าการคุมกำเนิดนะเป็นการที่ทำให้ไข่ไม่ตกปกตินะ โดยส่วนใหญ่ถ้าเราหยุดคุมกำเนิดไข่จะกลับมาตกปกติเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะไม่ว่าจะเป็นการกินยาคุมการใส่ห่วงคุมกำเนิดนะหรือการฝังยาคุมนะ แต่ถ้าเป็นการฉีดยาคุมไข่อาจจะกลับมาตกช้านิดนึงก็คืออาจจะใช้เวลาประมาณ หกถึงสิบสอง เดือนถึงจะกลับมาตกปกตินะคะ ดังนั้นต้องมาดูเทคนิคการคุมกำเนิดนะ ถ้าเป็นการฉีดการกินนะคะ การฝังยาคุมไข่มักจะกลับมาตกปกติภายใน สาม เดือน ถ้าเป็นการฉีดอาจจะช้านิดนึงประมาณ หก เดือนก็จะกลับมาตกปกติ หลายๆ คนนะ พอหยุดการคุมกำเนิดแล้วมีลูกยากขึ้น อาจจะมีจากปัจจัยอื่นๆนะคะ ปัจจัยแรกเลยก็คือว่าอายุที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ หลายคนคุมกำเนิดมาจนอายุเกิน สามสิบห้า แล้ว แล้วก็จะมาหยุดคุมกำเนิดแล้วก็อยากมีลูก โดยที่ไม่รู้เลยนะคะ ว่าอายุมากขึ้นมันก็ทำให้มีลูกยากขึ้นได้นะ เพราะว่าถ้ามากกว่า สามสิบห้า ปีเนี่ยโอกาสในการตั้งครรภ์แต่ละเดือนเนี่ยจะมีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนเท่านั้นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ หลายคนมีภาวะไข่ไม่ตกที่แอบแฝงอยู่ แต่อาจจะไม่เห็นเวลาที่เราใช้ยาคุมกำเนิดนะ เพราะว่าประจำเดือนเราจะมาสม่ำเสมอใช่ไหม เพราะว่าเป็นประจำเดือนที่มาจากการใช้ยาเนาะ พอหยุดยาคุมกำเนิดไป ภาวะที่ซ่อนเร้นอยู่นั่นแหละก็เลยแสดงขึ้นมา เช่นอาจจะมีภาวะไข่ไม่ตกอยู่แล้ว เป็นอาจจะเป็น พี ซี โอ เอส หรือมีภาวะผิดปกติอื่นๆ ที่ไข่ไม่ตกนะทำให้ประจำเดือนไม่กลับมาหรือว่ามีลูกยากนะ อันนี้ต้องไปหาสาเหตุเพิ่มเติม นอกจากนี้อาจจะมีภาวะอื่นๆ เช่นร่างกายไม่แข็งแรงขาดสารอาหาร ความเครียดต่างๆนะคะ ก็จะเป็นสาเหตุทำให้มีลูกยากได้ นอกจากนี้ปัจจัยจากทางคุณพ่อก็สำคัญ ดังนั้นยาคุมกำเนิดไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้มีลูกยากนะ มันมีหลายๆ ปัจจัยมากๆเลยที่ทำให้มีลูกยาก แล้วเราต้องไปหาสาเหตุต่างๆ เพิ่มเติมค่ะ